ชอบเธอนั่นแหละชื่ออะไร
โอ้โห ถามหนูเหรอ
เอา
ไม่ใช่ไงก็
ก็เรียกมาคุยด้วยใจกูไปถามใครเนี่ย
ก็ถามไม่แน่ใจไงว่าพี่ถามหนูหรือเปล่า
เขาเรียกเธอมาแล้วเนี่ยมองตากันอยู่เนี่ยว่าชื่ออะไรคะ
หนูว่าชื่อว่า หูฟอย
หมูฟอย
ใช่
หมูฟอยก็
อะ
มาแล้ววางคอ
ไม่ใช่จ้า
อืมตัวเธอ
ว่าไงจ้า
รู้ป่าวทำไมดวงดาวอ่ะ ถึงไม่ตกลงมาบนพื้น
ทำไมเหรอจ้า
เพราะว่าถ้าเกิดมันตกลงมา มันก็สวยสู้เธอไม่ได้ไง
ปากหวานจังเลยอ่ะพูดจริงไหมเนี่ย
จ้า
จ้า
เนี่ย รู้เปล่าเธอเปรียบเสมือนไข่นะ
ว่าไง จ้า ขายอะไรอ่ะ
ไข่อะไข่เป็ดไข่ไก่อะ
จริงปะเนี่ย
เวลาเธอไปทำกับข้าวเวลาเธอไปเจียวไข่
อุ้ย
รู้เปล่า
อ่าแล้วไงต่อ
มันมันคืออะไรรู้ป่ะ
มันคืออะไรคะ
ว่าคนใดที่ถูกเจียวคือคนเดียวที่ถูกใจนะ
โอ้พี่อะเขินนะเนี่ย
เอางี้อย่างนี้เรามีมีของเนี่ยแบบว่า อยากจะมาเอ่อร้องเพลง ร้องเพลงคู่กับเธออะ
น้องไม่คู่เหรอครับ
แล้วพาล่องใต้เลยล่องใต้
อุ้ยตายแล้วน้องได้เลยเนาะ
เคยไปใต้ไหมน้องเหรอ
ไม่ไม่พี่
น้องเคยไปใต้ไหม
ไม่เคย
น้องหนุ่ยไม่เคยไปใต้อะ
ไม่เคยไปได้
โอ้โหตายแล้ว
ตกใจอะไรอ่ะ
ไปเลยล่องใต้น้องเออ
ไม่ไปลองได้
อ้อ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 เอ้ย มโนราตัวใหญ่ใส่โกเต็ก มโนราตัวเล็กใส่เส้นล็อก มโนรากิ๊กก๊อกใส่กากมะพร้าว
ไปมึงไปดอกตะกร้อไง
อนาน้องอยู่ไหนอนาน้องอยู่ไหน อยู่ไหน โอ้โหอนมน้องอยู่ไหนอนมน้องอยู่ไหน โอ้นี่ขนาดมันหนีบแล้ว ยังห้าไม่เจอ ลองโกยตั้งแต่หลังมาเลยมึง สะดือน้องอยู่ไหน สะดือน้องอยู่ไหน อะตายท้องเรียกอะไรตายท้องเรียกอะไร
ขามาลั่นไปขาเรียกสิโหดร้ายจังเลย
แหมยันมาได้ตั้งสามเก้าสี่เก้าเหมือนมันล้มตรงนี้เองมัน
ขีบยอดอกเลย
เหรออ๋อ
คุยกับผู้หญิงก็ถามซอกแซก
อ๋อ ไปถามเขาเยอะจังเลย
เออ ผู้หญิงเขา.